ไม่เล่นแล้วใช่ปะไปเรากดกันสองคน
พี่ไปเลย
โอเคโอเค
ผมนอนดึกได้ผมนอนดึกได้
ไปไปเลย
Welcome to Pubg Mobile.
ผมอัดเงียบเลยนะผมอัดเงียบเลยนะ
โอเคโอเค
We will be taking off soon. Be prepared.
แล้วพรุ่งนี้พี่ stream ปะ
พรุ่งนี้พี่แต่เช้าเลยเล่นแต่เช้าเลย
ถึง
มาดักรอช่องซิคาโก้อีกช่องหนึ่ง
เล่นถึงตอนไหน
น่าจะเล่นถึงค่ำๆอ่ะน่าจะเลิก
เออผมกลับมาสามโมง
อืมน่าจะค่ำๆน่าจะเลิก
ผมมาเจอเพื่อน
อยากบวกอะพี่อยากบวกอะ
อืม อยากบอกดิเพราะ
อยากบวก
ขึ้นข่าวแล้วอะพอใจอะสับไอดีเนี้ย เอ็ดเอ็ดสามข่าวหนึ่งพอแล้ว
โอ้โห
ปล่อยให้กูได้พักมั่งเหนื่อยใจกับการเก็บแรง
ไม่ไป ไม่
ไม่มีเดียวไงก็เล่นบวกๆนะถ้ามีเดียวก็ต้อง save save นิดนึง
ผมผมบวกไม่เก่งนะผมบวกไม่เก่ง
เหมือนจะมีคนหนึ่งมั้งมา หรือไม่มีวะหรือคิดไปเอง
พี่พี่พี่มีคนมีคน สามสามศูนย์สามสามศูนย์
โอเค หนามมวยเหรอ
บ้านบ้านแดงบ้านพี่บ้านแดงบ้านแดงหลังแรกเลยหลังแรกเลย
หลังแรกคือข้างซ้ายข้างขวา
ข้างซ้ายพี่
ซ้ายนะโอเค ดูขอบขวาเนี่ย โอเค ไปไหนแล้ววะ อืม ไม่ได้ตั้งใจยิง อ๋อ ตุตีนะก็ตุตีไว้ โอ้ เอ็ม สิบหก ได้แล้ว
พี่ ผมมีแต่ลูกสองผมมีแต่ลูกสอง
มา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 ตุตีนี่มาเดี๋ยวมาให้กระสุนเยอะมาก
I got supplies.
อาแฮมว่าไงเอก เอกไม่เห็นมาเล่นกับพี่เลย พี่จะฝึกปาระเบิดใส่เอกซะหน่อย ตรงนี้มีมีมีโยนพี
I got supplies.
ผมถามเขาละแล้วเขาว่าไงอ่ะ ยังไงอ่ะ พรุ่งนี้เขาหยุดด้วยนี่ใช่ เขาบอกว่าให้กดสั่งซื้อก่อน แล้วค่อยแจ้งเขาว่าเปลี่ยน เป็นหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อ๋อ แล้วไอชุดเก้าพันเก้าที่เอาให้ดูอ่ะได้ปะ คูณสามอืม ดีครับ ตรงนี้มีคายก็บอก
I got supplies. I got supplies.
เอส แอล อาร์ ก็มีมีคา เอส แอล อาร์ มินิเอาละเลือกเลย
I got supplies.
นั่นหนึ่งพี่
คาเอส
ขึ้นไม่ได้
แอล อาร์มินิสบาย
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ก็ปีนก็วิ่งวิ่งขึ้นบันไดสิโลก
อ้าวลืมดู
มีบันไดอยู่อ่ะเนี่ยเป่าสางอีกใบหนึ่ง
มีแล้วพี่
อยู่ข้างล่าง
I got supplies.
มีแล้วแล้วก็ ว่าสามมีแล้วพี่
โอเค ใครอะ ฆ่าฆ่ากันเองไหมพวกเนี้ยเปิดห้องฆ่ากันเองไหมหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นสเปกเตอร์ให้
เอาพี่เอาเอาเอา
เฮ้ย
เอาอุ๊ย
เฮ้ย
เรียบร้อยพี่เอ้ยยังไม่น็อก เรียบร้อยตายพี่ พี่เอาคูณหกเปล่า
ได้ ฮะ
เอาคูณหกเอาคูณหกเปล่า
เอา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  เอาเอา
พี่พี่ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
วิ่งไม่เอาเลยอะ ได้เอาคูณสามใส่ เอ็ม สี่ เมื่อกี้วิ่งเล่นตามความเร็วเมาส์หอยกินไม่ไหวโคตรช้าเลย ช้ามาก
ใช่พี่ ใช่พี่
กู
stream ที่แล้วผม
คุณ
stream stream ที่แล้วผมก็ดูยังช้า
กูนั่ง กูนั่งปรับปุ่มออก stream เมื่อกี้ ปรับแล้วก็ไม่ถนัดเลยนะไม่ถนัดว่ะ อ่าคูณหกมาแล้ว แช่งเกี่ยว ฟาร์มชิวๆอ่ะไม่มีคนลงอยู่พิคาโดอะไรวะ สามเพียบเลยท้าย เอ็ม สี่ ท้ายชุดไหนไม่มีฮะสรุปคอม เก้าพันเก้าร้อย พี่ส่ง ให้คุ้มไหมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ซื้อเลยดิซื้อเลยดิ ใช้ได้อยู่ ซื้อเลยดีกว่าถ้ามันจะคุ้มขนาดนี้นะ เอกมี ไอ ดี Steam ใช่ไหม ถ้าเอกมี ไอ ดี Steam เดี๋ยวพี่จะซื้อ Left โฟร์ Dead ให้ตอนเซลล์โอเคปะ สองภาคเลย ขอให้มีคอมมี Steam ก่อน ไอ ดี Steam นะอย่าเอา ไอ ดี โก้มานะมึง
เกมเลยนะพี่เกมเลยนะ
Left โฟร์ Dead ทู
อ๋อผมผมซื้อมาแล้วพี่ผมซื้อมาแล้ว
อ๋อคอมเหรอวะต้องว่ามือถือเอาเจ๋งดิ พวกนี้เองเรียนอยู่ใช่ปะพวกนี้เองกลับกี่โมง
ก็ประมาณสี่โมงพี่
อ่าสี่โมงขึ้น Left โฟร์ Dead แล้วกันสี่โมงครึ่งห้าโมงดีกว่า
โอเค
ไอโก้แม่งไม่ยอมซื้อสักที Left โฟร์ Dead กูจะเหนื่อยใจ ตึกใจเย็นฟาร์มยังวะ ฟาร์มแล้วมั้ง คือมันไม่มีลมลมมิคาโดได้ไงวะมิคาโดเมื่อกี้กูว่าโดดกี่เมตรวะแปดร้อยห้าสิบเมตรปะ ไม่มีคนได้ไงอ่ะ
ใช่ ไม่มีคนเลย
เบื่อเลย ตรงนั้นไม่ได้ซันฮอกใช่ไหมซันฮอกผมไม่อยากเล่น กูเล่นขำๆแต่ก็ไม่อยากให้แรงตกอ่ะ เพราะไม่ถึงไม่ถึงกับต้องเก็บแรงมากมายอ่ะ โอ้ย Left โฟร์ Dead เป็นเกมที่ขี้กากมากอะกินสเปคต่ำ ต่ำมากๆ สบายสบายเบเบ้ Left โฟร์ Dead อะ ทำอะไรดีอะเหมือนเบื่อ โอ้บอกินบอคีโดมันก็กลางวงอะไม่รู้จะไปไหนดีตอนเนี้ย มี first aid อยู่อะฝั่งขวาพี่ เก็บยังเก็บแล้วมั้ง เนี่ยกูเล่นความเร็วเมาส์กูเล่นสบายอ่ะเล่นของไอ้กินโคตรช้ามันแล้วแต่คนชอบนะที่จริง ไอ้กินน่าจะบ่นกูแหละว่าเมื่อกี้กูปรับความเร็วเมาส์นะกูไม่ปรับคืนให้ด้วยนะ เนี่ยสกาเอาปะ เดี๋ยวกูใช้สกาดีอ่ะไหนๆก็ไม่มีไทเอ็มสี่แล้วสกาแม่งเออ เอ็ม สี่ อยู่เนี่ยทิ้งไปละใช้สกาแทน
พี่พี่ไม่คอผมมาผมมีนะ
airdrop เหรอ
ผมมีท้ายผมผมมีท้ายอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละได้อยู่ เป็นไงต่อตีอะคือมันไม่มีคนลงกูระเบื่อ เดี๋ยวกูเล่นสัตว์เล่นเล่นซันฮอกเล่นแป๊บๆกูตายอีก พอกูทิ้งเอ็มไทเอ็มไททิ้งทิ้งเอ็มตีไม่ไทเอ็มสี่ไม่โผล่มาเลย เกลียด โอ้โห สีเขียว เยอะขนาดนี้นะมึงสี่ร้อยอิ่ม
พี่พี่พี่
เล่นเกมได้ไหวมั่ง PUBG Steam ก็ไหวนะ พับจีสตรีมก็ไหว
แบ่งกระสุนหน่อยพี่ แบ่ง
เล่นได้เอกเล่นได้ เล่นได้เลยแต่ stream ได้ไหมกูว่า ไม่ไหวอะ มึงทำไมวิ่งเหมือนคนเลยวะ เร็วมากเลยนะ แล้วกูสเปรย์อะไรของกูเนี่ยแทบไม่โดน วี เอส เอส ไม่เก็บเสียงสไนว่ะ เอาว่ะคาว่ะ ผมเนี่ยเล่นเอามา stream เอามาเล่นอย่างเดียวเล่นเดียวสบายเล่นได้สบายเลย ดีไปไหนวะ เป็นเนี่ยหรอ หืม เนี่ยนึกว่าคนตกใจ
พี่พี่พี่ขอกระสุนเชียร์หน่อย
มามามาเอามา
ขอบคุณครับขอบคุณ
หรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อไม่ให้เสียแรงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นกันกด duo squad แม่งเลย <laughs> ไม่ต้องเสียแรงกู พอได้คงต้องโยนฮาร์ดดิสก์ห้าร้อย เปลี่ยนเป็นหนึ่งเทไม่ต้องเปลี่ยนเอกห้าร้อยกิกพอครับไม่ต้องเปลี่ยนครับ เหลือเฟือเลยห้าร้อยกิกอะ เพียงแต่ว่าถ้าได้พวกแบบว่า สองสามร้อยยี่สิบร้อยหกสิบต่อห้าสิบเนี่ยมันน้อยไปห้าร้อยกิกพอ จะเอาจะเล่นอะไรอะ คือถ้าเป็น PUBG Steam ก็แค่กินแค่สิบ สิบ สิบห้ากิก Pubg Mobile ก็แค่เจ็ดกิกหึ เอารถ drop เอ้าไอ้เหี้ยรถ drop งี้นะโอ้โหไอ้เหี้ย drop น่ากลัวชิบหายบนล่างหลังคัน เอกก็มันใส่มาให้ห้าร้อยกิกใช่ป่ะเอกก็แค่ซื้อร้อยซื้อ เอส เอส ดี ร้อยยี่สิบกิกมาตัวนึงพอแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งเทหรอก จริงๆ อย่างของพี่พี่ใช้อยู่อ่ะพี่ใช้ เอ เอส ดี ห้าร้อยสิบสองกิก เป็นตัวรัน Windows ลงเกมลงเกมข้างในลงเกม Steam อยู่ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้แล้วก็ลงลงเกมนอกนอก Steam พวก Origin G Mobile ลงใน เอ เอส ดี ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์สี่เทราไบต์ลูกหนึ่ง ไม่มันมันยังมีคนใช้ลูกซองอยู่เหรอวะ คนไทยด้วย โอ้ขับรถชน เดี๋ยวกูก็ไม่ได้ฝึกกูไม่ก็ไม่มีตังค์แล้วไปฝึกฝึกงานอีกไม่กี่วันจะถึงแล้วเนี่ย เหงาว่ะเฮ้ยเหมือนไม่มีคนเลยการที่มันไม่มีคนยิงกันอยู่เนี่ยเนี่ย
<laughs> มันยิงกันแต่ว่าเราไม่ได้ยิง
เป็นเกาหลีญี่ปุ่นดีกว่า มันมันหน่อย
เดือดเดือด
เดือดเดือดแบบแบบไม่ลดแรง อ๋อบ้านเปิดว่ะ บ้านตรงนี้เปิดหมดเลย จะไม่มีจะไม่มี อยู่ปะล่ะเปิดอย่างเงี้ย เฮ้ยมีเสียง มีเสียงแถวนี้ระวัง ได้ยินเสียงอะ นี่ไง นี่เปล่าเอก แต่กูเหรอ ได้เอก แบกกูไหวเหรอกูหนักแปดหนักแปดสองก็ได้เว้ย เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ดีกว่า เยอะมาก ตีเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เป็นอืม ไม่ใช่ตีเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหกสามศูนย์ศูนย์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไป ความแรงอ่ะ หืม ไม่ใช่แล้วไอสัตว์ นี่ไม่ใช่แล้ว
Enemies ahead!
ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นไม่ใช่แล้ว มีคนอะตรงนั้นอะไม่เห็นตัว
ไม่เห็นพี่
มีรถมีรถจอดอยู่อะ มีคายก็บอกอะสนใจเปล่าวะ เพราะคายมีแล้วนี่ว่าเอ้ยเก็บเสียงอะไรอะ เก็บเสียง เอ อาร์ ไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วกูว่า หลอนแน่เลยขอดูอีกทีดิ กูหลอนปะ ไม่หล่อนะ <laughs> มันก็ยังลอยได้อยู่ดี <laughs> ยังลอยได้อยู่ดี
เนี่ย ลอยได้ไงวะ
เห็นเหมือนกันใช่ไหมลอยได้วะ จังหวะนี้
มันลอยได้
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ขังตากูดูเอาคนเหรอมองไปไม่ใช่
ลอยได้ไงวะพี่ มันไม่ใช่คนพี่มันลอยได้
คนอยู่ไหนหมดวะ ข้างล่างเหรอ ล้ออินโดนีเซียเหรอ หืม คนมา วงสวยมากเลย โหยาน้ำน้อยเนาะเอกเอาเอกไปแล้วเสียใจว่ะ ไม่อิ่มเลย อืม เห็นละ ข้างๆ
ทิศไหน
Enemies ahead!
ทิศไหนทิศไหน โอ้ตรงนู้นเลยเหรอ รถเจอแล้วเจอแล้วบนบ้านพี่
อ่าใช่ กี่ตัวเห็นตัวเดียว
ผมเห็นเอ้ยสองคนพี่
สองใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่โดนไม่โดน เมื่อกี้มันแฉลบมาพี่ แค่มัน
ตรงบ้านสองตัวใช่ไหมเพราะว่าตรงหน้าเราอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่ตรงบ้าน หน้าตรงนี้
ใช่พี่
ไอ้หน้าเนี้ยมองมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลย อุ๊ย โอ้โห
เห็นแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย โอ้ข้างล่างมีกี่ มีข้างล่างข้างล่างมีเอส
อืม
โอ้สองคน อุ๊ยหัวใครวะ ไหนพี่ เฮ้ยคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วสองคนพี่สองคน มันอยู่ตรงแถวบ้านพี่ หัวแตกเลยพี่
โอ้เมื่อกี้ดาวนะ
ใช่พี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่โผล่มา อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน พี่มันโผล่มา ในบ้านพี่ อุ้ยอุ้ยไม่โดน
เจ็บนะมึง
เจ็บมันเจ็บ
หลบไปสิหลบไปสิเต็มเต็มมันเต็มหัวเลยหัวไม่แตก
โดนหมวกมัน โดนลั่น ต้องเข้าชิดเอ้ยหลัง อุ้ยหลัง มีหลังหลัง ช้าเลยพี่ช้าเลย
หลังหิน ลงอีก โอเคได้แล้ว ได้ได้ที่ไหนวะกูว่าข้างหลังอีก ข้างหลังยิงเราวะล่ะ ปล่อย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 ไปไปหาปั๊มยาก่อนวิ่งวิ่งลงยาวเลย
โอเคพี่ ปล่อยเลยไหม
ปั๊มยา ไม่ไม่ปั๊มปั๊มยาดิ ยิงปั๊มยาดิ เปล่าชุบตรงนี้ดิมาชุบตรงนี้ ตรงนี้ได้ปั๊มปั๊มยาก่อนแล้ววิ่งมาชุบ
ไปเลย อุ้ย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  มันจากไหนวะ
นี่แหละ
โอ้โห มันชาร์จมา
ไม่เห็นไม่เห็นตรงหลังหิน ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น มันวิ่งมา